คุณเข้ามาเป็นคนสุดท้ายอ่ะ ออกไปก่อนได้ไหมคะ
เธอก็ออกไปเอง ฉันไม่ออกใครหน้าไหนไล่ฉัน ฉันก็ไม่ออก
ทำไมเป็นคนแบบนี้ เออใช่น่าไม่อ่านจริงๆที่เคยเห็นคนแบบนี้มาก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ฉันมา
ได้เจอกันอีกครั้งแล้วนะ <laughs> มาสัมภาษณ์เหรอ แอร์พรสวรรค์ จบจากมหาลัย top 5 ของประเทศด้วย โอ้โห เป็นนักศึกษาดีเด่นซะด้วย ตรงตามเกณฑ์ของบริษัทพอดีเลย แต่ฉันไม่ให้เธอผ่าน โมโหเลยสิกรี๊ดออกมาสิกรี๊ดเลยกรี๊ดกรี๊ดเลย
ถ้างั้นฉันขอถามได้ไหมคะ ว่าทำไมคุณไม่ให้ฉันผ่าน คงไม่ใช่ว่าเป็นเพราะอารมณ์ส่วนตัวของคุณใช่ไหมคะ
ฉันเป็นคนสัมภาษณ์จะรับเข้าทำงานหรือไม่รับเนี่ย ขึ้นกับอารมณ์ของฉัน และอีกอย่างเนี่ยเธอทำให้ฉันไม่พอใจต่อให้เธอเก่งแค่ไหนเนี่ย ฉันก็จะไม่รับเธอเข้าทำงานที่นี่ <laughs> ถือว่าเป็นบทเรียนให้เธอกันแล้วกันนะประตูอยู่ทางนู้นใส่หัวไปซะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบไล่ฉัน ในเมื่อคุณให้บทเรียนฉันแล้วเนี่ย งั้นฉันขอให้บทเรียนคุณกลับบ้างแล้วกันนะคะ
ฉันเป็นคนสัมภาษณ์จะรับหรือไม่รับเนี่ยขึ้นกับอารมณ์ของคนสัมภาษณ์ด้วย แล้วอีกอย่างเนี่ยเธอทำให้ฉันไม่พอใจ ต่อให้เธอเก่งแค่ไหนเนี่ยฉันก็ไม่ให้เธอทำงานที่นี่
เป็นไงคะ ทีเนี้ย คุณอยากให้คลิปเสียงเนี้ยเป็นไวรัลในโซเชียลบ้างไหมคะ
จริงๆแล้ว เราค่อยๆคุยกันก็ได้เธอก็เก่งนี่ พรุ่งนี้มาทำงานก็แล้วกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ทุกคนฉันมีข่าวดีจะมาบอก วันเสาร์นี้เนี่ยบริษัทจะจัดกิจกรรมไปแคมปิ้งกันนะ
อะไรกันวะเนี่ยมันหยุดไม่ได้หยุดเหรอ
อืม หัวหน้าคะ ฉันขอไม่ไปค่ะ
นี่ บริษัทจัดกิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้ไปพักผ่อนเลยนะ
งั้นเหรอคะ แต่ฉันคิดว่าการที่ฉันเลิกงานแล้วไม่ได้เจอหน้าหัวหน้าเนี่ยคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดของฉันแล้วค่ะ
นี่แอร์ ถ้าเธอไม่อยากไปเนี่ยเธอไม่ต้องพูดจาแบบนี้ก็ได้นะ เธอเคยเห็นบริษัทเนี่ยเป็นบ้านเป็นครอบครัวบ้างไหม
อืมเห็นสิคะ แล้วหัวหน้ามาบ้านฉันทำไมอะ เนาะ
ฉันไม่เถียงกับเธอแล้วก็ได้เดี๋ยวเราได้เจอดี
เจอดีกัน
สุดยอดไปเลยแอร์กล้าพูดกับหัวหน้าแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ก็ฉันมาทำงานนะ ฉันไม่ได้มันมีหน้าที่มาทนอะไรกับคนแบบเนี้ย และอีกอย่างนะคนแบบเนี้ยเขาจ้องแต่รังแกคนที่อ่อนแอกว่านั่นแหละเพราะฉะนั้นนะเราอย่าไปอ่อนแอให้เขาเห็น
อืมจริงด้วยแอร์พูดถูกเลยแต่ก่อนเนี่ยฉันเชื่อฟังเขาทุกอย่างเลยสุดท้ายนะเขาสั่งให้ฉันทำนู่นทำนี่อ่ะแล้วมีวันหนึ่งอากาศมันร้อนมากเลยแกเขายังให้ฉันออกไปตากแดดเพื่อช่วยธุระส่วนตัวของเขาเลยอ่ะ
ต่อไปเนี้ยถ้าเขาสั่งให้แกทำอะไรนอกเหนือจากงานน่ะแกไม่ต้องไปยอมทำให้เขาแล้วนะ
อืมโอเคเลย
โปรเจกต์งานที่เราคุยกันเนี่ยพรุ่งนี้ทุกคนทำมาส่งฉันนะ แล้วก็
3 2 1เลิกงานแล้ว
นี่เธอเป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ย
อ้าว ก็เวลาเลิกงานแล้วไงคะฉันก็จะกลับบ้านไง
แต่ฉันยังสั่งงานไม่เสร็จเลยนะ
หัวหน้าคะ วันทั้งวันเนี่ยหัวหน้าทำอะไรคะทำไมไม่สั่งงานน่ะ พอพวกเราจะกลับบ้านหัวหน้าก็มาเรียกประชุมแล้วเนี่ยงานเนี้ยมันงานที่บอสสั่งให้หัวหน้าทำไม่ใช่เหรอคะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับพวกเราเลย เพราะฉะนั้นฉันจะกลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวนะ ฉันทนเธอมานานแล้ว ถ้าเธอกลับบ้านตอนนี้เนี่ย พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาทำ
หัวหน้ารู้ไหมคะ ว่าช่วงเนี้ย ฉันไปอ่านเจอหนังสืออยู่เล่มหนึ่งความหมายดีดี
หนังสืออะไร
กฎหมายแรงงานไงคะ
เอองั้นพวกเรากลับบ้านก่อนนะคะไปทุกคนไปกันเถอะ
เอ้ย นี่พวกแกโดนไล่ออกหรือไงฮะนี่
เฮ้ยแอร์ดีนะเนี่ยที่มีเธอเป็นตัวนำอ่ะไม่งั้นน่ะนะฉันต้องทำโอทีจนดึกดื่นแน่เลยอ่ะ
อืม ไป
แอร์ทำไมแกกดลิฟต์ไปชั้นนั้นน่ะนั่นมันลานจอดรถไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันขับรถมานี่
แอร์เพิ่งเรียนจบใหม่ทำไมมีรถขับแล้วอะหรือว่าจะเป็นลูกประธานบริษัทปลอมตัวมาแล้วฉันเลิกงานตามมาแล้วถ้าโดนไล่ออกจะทำยังไงเนี่ย คุณแอร์คะฉันว่าฉันขอตัวกลับไปทำงานก่อนดีกว่านะคะไปก่อนละ หัวหน้าคะหัวหน้าฉันกลับมาแล้วค่ะอย่าเพิ่งไล่ฉันออกเลยนะคะหัวหน้า
เลิกงานแล้วเว้ย